ถ้าเราเจอแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับ ถ้าเราเจอแบบนี้แป๊บนึงนะ มี A มี B มี C มี D แล้วมี0 0 0 1 1 1 1 0 0 0 0 1 1 1 1 0แบบนี้นะครับ แล้วมีตัวแปลกๆมาเช่น x แบบนี้เนาะ ที่เหลือเราเป็น0 0 0 0 0 0ถ้าเราเจอตัว x แบบนี้นะครับเราถือว่า x จะเป็น0หรือ1ก็ได้นะครับ เพราะว่า x มันจะเป็นแบบว่า0หรือ1ก็ได้ แต่ว่า x เนี้ยจะทำให้เราสามารถวงได้ตามเงื่อนไขนะครับ อย่างตรงเนี้ย เราไม่สามารถวงได้ เพราะว่ามันมีเลข0ใช่ปะ แต่ถ้าตรงเนี้ยเราสามารถวงได้ เพราะว่าเป็น1หมด แล้วก็ จริงๆแบบเนี้ยไม่ได้ เพราะว่าเหมือนว่าแบบ มันคือในวงอ่ะมันต้องอย่างน้อยมี1 1ตัวประมาณเนี้ย ในวงต้องมี1อย่างน้อย1ตัวนะครับ x ตรงเนี้ยวงไม่ได้ แบบเนี้ยก็ไม่ต้องวงนะครับ แบบเนี้ยก็ไม่ต้องวงนะครับ เพราะว่าเหมือนว่าแบบ มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องวงนะครับ ก็คือเหมือนว่าเหมือน x อ่ะเป็นตัวแถมอะครับ ที่จะทำให้วงอ่ะมันใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ถ้า มันเป็นแบบนี้ก็ไม่ต้องวงนะครับ ก็คือเหมือนว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าไม่มี x อ่ะอย่างหนึ่งด้านขวาสุด อย่างหนึ่งตรงด้านขวาตรงเนี้ย มันก็วงแบบโดดเดี่ยวใช่ไหม เพราะว่า คือหน้าที่ของ x อ่ะมันทำให้วงใหญ่ขึ้นแค่นั้นแหละ คือจริงๆแล้วมันไม่จำเป็นได้ต้อง คือจริงๆแล้วอ่ะ หนึ่งตรงเนี้ย หนึ่งตรงเนี้ยนะครับ ก็สามารถวงได้แค่ตัวเดียวโดดๆได้ แต่ในเมื่อ x ตรงเนี้ยมันเป็น0หรือ1ก็ได้ เราก็เลยถือว่าให้ x ตรงเนี้ยเป็น1เพื่อให้การวงนะครับ มันดูง่ายขึ้นนะครับ มันดูแบบว่า ใหญ่ขึ้นนะครับ ยิ่งวงใหญ่ดีนะครับ วงใหญ่ๆจะยิ่งดีนะครับ เพราะว่ามันทำให้ตัว บูลีนนะครับ มันสามารถลดรูปได้ง่าย แล้วพอลดรูปได้เยอะๆนะครับ ผมการสร้างวงจรนะครับ มันก็จะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ ใช้ตัวแปรน้อยลงนะครับทำให้ประหยัดงบประมาณในการสร้างวงจรนั่นเองครับ แปลว่าตรงนี้นะครับ เราก็สามารถวงแบบนี้ได้นะครับ ถ้าสมมติให้ x เป็น1นะครับ เราก็สามารถวงใหญ่สุดแบบนี้ได้นะครับ ก็คือ หลักการก็คือเขียนหลักการก่อน x อะ ทำให้ วงใหญ่ขึ้น แต่ คือถ้าเราวง x ตรงเนี้ยมันไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามันมีจำนวนวงเยอะจำนวนวงเยอะตัวแปรเยอะขึ้นมันเปลืองของนะครับเพราะนั้นตรงเนี้ยไม่ต้องมีนะครับ x ทำให้วงใหญ่ขึ้น แต่ทำให้จำนวนวงนะครับจำนวนวงเท่าเดิมนะครับ จำนวนวงเท่าเดิมนะครับโดยที่ x จะเป็น0หรือ1ก็ได้ แล้วแต่เราจะกำหนดว่าจะให้ x เป็น0หรือ x เป็น1นะครับ x ก็คือ don't care เนาะถ้าเราจำได้จากข้างบนนี้นะครับคลิปในเรื่องก่อนหน้านี้นะครับ ย้อนขึ้นไปนิดนึงอ้าว ตายละ ยังไงเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ อยู่ไหนนะ อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ x มันจะเป็นอะไรก็ได้จะเป็น0หรือ1ก็ได้แล้วแต่เรากำหนดนั่นเองนะครับ โอเค อ๋อหน้าว่างตรงนี้ขออนุญาตลบนะ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมหน้ามันว่างโอเค ครับ เดี๋ยวต่อเนาะ อ๋อขอต้องเริ่มลงไปข้างล่างโอเค เดี๋ยวต่อนะเพราะว่าถ้าวงมากขึ้นหรือถ้าวงกลมจำนวนมากขึ้นน่ะทำให้วงจรที่จะต้องสร้างอ่ะมันเยอะขึ้น ก็คือจะบอกว่า ทำไมถึงต้อง ลดรูปบูลีน คำตอบก็คือว่า ทำให้ตัวแปรน้อยลง ตัวแปร และก็ gate ที่เชื่อมอ่ะ gate ก็คือ AND gate OR gate ที่เชื่อมอ่ะลดลง ทำให้แบบว่าคือเหมือนแบบว่าการสร้างวงจรหนึ่งชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ชิ้นหนึ่งอ่ะมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมแต่ถ้าเราสามารถลดรูปให้วงจรอยู่ในรูปอย่างมากที่สุดอ่ะทำให้เราสามารถประหยัดลดต้นทุนได้นั่นเองนะครับทำให้สามารถลดต้นทุนในการแบบว่าใช้ในเรื่องของวงจรสำหรับเอามาประกอบได้นั่นเองนะครับก็ทำให้ ในเรื่องการเรียน ในส่วนของบิตคณิตบูลีนแล้วก็เรื่องกฎทางบิตคณิตหรือคาโนแมทที่เราเรียนนะครับก็คือมาเรียนเพื่อลดรูปตัวแปรลดรูปสมการลดรูปพวกตัวดำเนินการต่างๆนะครับเพื่อให้วงจรนะครับอยู่ในรูปของมินิมอลให้มันอยู่ในขนาดเล็กที่สุดขนาดเล็กก็แปลว่าใช้ทรัพยากรไม่เยอะทำให้ค่าใช้จ่ายครับในการสร้างวงจรขึ้นมานะครับก็จะไม่ได้แพงมากก็คือประหยัดมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับอ่ะ หัวข้อหลักๆในคลิปนี้นะครับ จะมาพูดถึง2อย่างนี้นะครับ ก็คือ Prime Implicant นะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ อีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรอะ นึกก่อนอ๋อ Essential Prime Implicant ก็คือมีสองอย่าง Prime Implicant กับ Essential Prime Implicant นะครับ ก็คือ เดี๋ยว เอาตัวอย่างแบบว่า บอกเลยว่า พอดีว่าสกรีนหลุดนะครับ สกรีนหลุดแป๊บหนึ่ง นะครับสกรีนหลุด สักครู่ อ่ะ 1110แล้วก็ สักครู่นะ 1 1 0 1แล้วก็0011ก็เราก็วงเนาะวงให้เยอะที่สุดเท่าที่วงได้ อันนี้เนาะวงหนึ่งตรงนี้ วงหนึ่งตรงนี้ จริงๆวงหนึ่งตรงนี้ วงแค่นี้เพียงพอแล้วแค่วงตรงสีน้ำเงินตรงนี้นะครับที่วงสามวงตรงนี้เพียงพอแล้ว จริงๆแล้วนะเราก็สามารถวงเพิ่มได้เอาเป็นสีชมพูนิดนึงอ่ะตรงนี้เราก็สามารถวงได้อ่ะตรงนี้ก็สามารถวงได้แล้วก็ซ้ายถ้าเราดูจากซ้ายจากขวาตรงนี้ก็สามารถวงได้นะครับ มีสีน้ำเงินกับสีชมพูเนาะที่เราวงนะครับ ขอก๊อปแล้วกัน อันนี้เป็นสีน้ำเงินกับสีชมพูนะครับ แต่จริงๆแล้วอ่ะสีชมพูไม่ได้จำเป็น เพราะว่าสีชมพูอ่ะมันซ้อนทับกับสีน้ำเงินทั้งหมดแปลว่าสีชมพูอ่ะมันก็สามารถโดนลดรูปได้นะครับ ขออนุญาตแยกเป็นสองหน้านะเพื่ออธิบายความแตกต่างระหว่าง Prime Implicant กับ Essential Prime Implicant นะครับคำศัพท์2ตัวที่ควรจะรู้นะครับในบทนี้ สักครู่นะครับ อ่ะ ดูตรงนี้นะครับ สีน้ำเงินนะครับ มีตัวแปรอะไรบ้าง อ่ะ ดูตรงนี้ สีน้ำเงินตัวแรกนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร 1 1 1 1ก็ดูตัวแปรอะไรที่มันเหมือนกัน ก็คือตรงนี้มี b เป็น1แล้วก็ c เป็น0ตรงนี้ก็สามารถเขียนได้เป็น b c prime นะครับ ต่อไปสีน้ำเงินข้างล่างตรงนี้ คือตัวแปรอะไรครับ คือตัวแปร ที่ c เป็น1แล้วก็ a เป็น1อันนี้ก็จะเป็น ac นะครับ แล้วก็ตัวตรงนี้นะครับสีน้ำเงินที่อยู่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ก็คือ a b a เป็น0 b เป็น0แล้วก็ d เป็น1นะ a เป็น0 b เป็น0แล้วก็ d เป็น1นะครับ a เป็น0 b เป็น0ก็คือดูตรงนี้ a เป็น0 b เป็น0แล้วก็ d เป็น1นะครับ ก็ได้เป็น เวลาเขียนก็จะเขียนเป็น a prime b prime d นะครับ แล้วก็สีชมพูสีชมพูนี่มีอะไรบ้าง มีตรงนี้ ตรงเนี้ยก็คือ a เป็น0C เป็น0แล้วก็ d เป็น1ก็สามารถเขียนได้เป็น a prime A prime C prime D แล้วก็ตรงนี้เขียนได้เป็นมีอะไรนะ ตรงนี้ก็คือ a เป็น1 b เป็น1ก็สามารถเขียนได้เป็น ab ให้สีชมพูตรงนี้ แล้วก็สีชมพูตรงนี้คืออะไร ก็คือตรงนี้มี b เป็น0แล้วก็ c เป็น1 d เป็น1ก็สามารถเขียนได้เป็น b prime c prime d นะครับ เอ้ยขอโทษ มันก็คือ b c d b prime c d นะครับ เพราะว่า c เป็น1 d เป็น1นะครับ ก็จะมีตัวแปรทั้งหมด6ตัวก็คือตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ตรงนี้นะครับ ทั้ง6ตัว ทั้ง6ตัว ถือเป็น Prime Implicant นะครับ ทั้ง6ตัวถือเป็น Prime Implicant ก็คือสรุปนะ Prime Implicant ก็คือวงทั้งหมดเท่าที่วงได้ Prime Implicant ก็คือวงทั้งหมดเท่าที่วงได้เนาะอย่างอันเนี้ยนะครับ สามารถวงได้ทั้งหมด6วงนะครับ สามารถวงได้ทั้งหมด6วง ก็แปลว่า Prime Implicant นะครับผมก็คือทั้งหมด6ตัวที่อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็น Prime Implicant ทั้งหมดเลย ส่วนคำว่า Essential Prime Implicant นะครับ ดูวงข้างล่างนี้นะครับ เอา essential prime implicant เนี่ยคำว่า essential essential แปลว่าแก่นหรือแปลว่าสำคัญนะครับ ก็แปลว่าเอาเฉพาะนะครับแปลว่าคำว่า essential prime implicant นะครับ ก็แปลว่าเอาเฉพาะ วงที่สำคัญนะครับ เอาเฉพาะ วงที่สำคัญ หมายความว่าคำว่า essential prime implicant เนี่ยนะครับ ก็จะเอาแค่ตรงเนี้ยนะครับ ก็จะเอาแค่ตรงเนี้ย เอาแค่วงที่แบบว่าไม่โดนซ้อนทับกับวงอื่นๆนะครับเฉพาะวงที่แบบว่า ไม่ได้โดนซ้อนทับกับวงอื่นๆนะครับยกตัวอย่างเช่นมันก็จะเหลือแค่วงสีน้ำเงิน3วงตรงนี้นะครับ ที่มันไม่ได้ซ้อนทับกับวงอื่นๆนะครับ ก็จะมีวงนี้ คือ A prime B prime D วงนี้ คือ B C prime แล้วก็วงนี้ คือ A C นะครับ ก็จะได้ว่า ข้อสรุปก็คือว่า สามวงที่ไม่ได้ซ้อนทับ คือจริงๆซ้อนได้แต่ว่าไม่ได้โดนซ้อนทั้งหมดอ่ะ ที่ไม่ได้โดนซ้อนทับทั้งหมด เป็น essential เพราะว่าเป็นตัวที่สำคัญไงก็คือตัวตรงที่แบบไม่ได้โดนลดรูปอ่ะถือว่าเป็น essential สักครู่นะครับ ก็คือตัวที่แบบว่าไม่ได้โดนวงทั้งหมดอ่ะไม่ได้โดนวงซ้อนทับทั้งหมดอ่ะถือว่าเป็น essential Prime implicant นะครับ หากวงที่ไม่ได้โดนซ้อนทับทั้งหมดถือว่าเป็น essential prime implicant เนาะ ถือว่าเป็นเฉพาะตัวหลักๆตัวที่มันสำคัญจริงๆนะครับเดี๋ยวขออีกตัวอย่างหนึ่งนะครับจะได้จบในบทนี้นะครับ ถ้าเราเจออย่างนี้แหละ ขออนุญาตผมขี้เกียจวัดตารางใหม่ ปึ๊บ ก็ปึ๊บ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 เอาใหม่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  มีอันนี้ 1 1 1 1 0 0 0 0 0 1 1 1แต่ก็1 0 0 0เวลาวงนะอันนี้วงตรงนี้ได้ ตรงนี้กับตรงนี้วงได้ ก็คือบนกับล่างมันเชื่อมกัน ตรงนี้กับตรงนี้วงได้ตรงนี้กับตรงนี้วงได้ตรงนี้กับตรงนี้วงได้นะครับ ทุกวง คือ Prime implicant โอเคป่ะ มีอะไรบ้างนะ ขอดูเป็นสีสีแล้วกันอ่ะตรงนี้สีส้ม ตรงนี้สีส้มคืออะไร ถ้าเราดูนะ สีส้มตรงนี้คือ A เป็น0 C เป็น0ก็คือ A prime C prime อันนี้ขอย่อนะ เพราะว่าถือว่าเราผ่านมาหลายตัวอย่างแล้วนะครับ สีเหลือง สีเหลืองตรงนี้ สีเหลืองตรงนี้ สีเหลืองตรงนี้คืออะไร คือ A prime B prime B prime นะครับ เพราะว่า A เป็น0 B เป็น0 D เป็น0สีฟ้าตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือ A เป็น0 A prime B เป็น1คือ B แล้วก็ D ก็คือ A prime B D ต่อไปนะครับ สีชมพูตรงนี้คืออะไร สีชมพูขอแยกโยงไปตรงนี้นะ ก็คือเป็น B เป็น1 C เป็น1 D เป็น1ก็เป็น A ก็เป็น B C D นะครับ ก็เป็น B C D อันสุดท้ายนะครับ สีเป็นสีม่วงแล้วจะได้ครบทุกสีแล้วตอนนี้สีม่วงคืออะไร สีม่วงคือ C D A C D แป๊บหนึ่ง สีม่วงคือ A C D โอเค สีม่วงคือ A C D นะครับ ทุกวงคือ Prime Implicant นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะลดรูปนะครับ ถ้าเราอยากจะลดรูปก็คือบางตัวมันสามารถละได้ บางตัวมันสามารถละได้นะครับ บางตัวมันสามารถละได้ ย้ำนะครับ อนุญาตวางนะครับ แล้วก็ย่อขนาดนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ มันสามารถลดรูปได้สองแบบครับขออนุญาตย่อขนาดนะครับถ้าเราเห็นนะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ ถ้าเราลดรูปมันเห็นว่าอย่างเราสังเกตเห็นไหมว่าสีฟ้าครับ มันโดนซ้อนทับทั้งสีส้มและสีชมพูนะครับ เราขอลบสีฟ้าทิ้งนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คือเราสามารถลบสีฟ้าออก ซึ่งสีฟ้าก็คืออะไร สีฟ้าก็คือ A B A prime B D นะครับ แล้วก็อย่างอีกกรณีหนึ่งก็คือเห็นไหมว่าสีชมพูอ่ะ มันซ้อนทับกับสีฟ้ากับสีม่วง เราก็ลบสีชมพูออกนะครับ ลบสีชมพูออกนะครับ ลบสีชมพูออก ก็คือลบสีฟ้ากับสีชมพูออกนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะได้เป็นสองเคสนะ เคสด้านขวาก็คือลบสีชมพูออกนะครับ ก็เพียงพอแล้วนะครับ ก็คือเหมือนเป็นการเลือกอันใดอย่างหนึ่งนะครับ คือเวลาลบอ่ะ มันก็สามารถลบได้ตัวใดตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็สามารถเขียนได้ว่า essential prime implicant เนี่ยนะ essential คืออะไร essential ก็คือ ทุกตัวทุกตัวมีอะไรบ้างนะ ก็คือมีสีเหลืองคือ A prime B prime D prime สีส้มคือ A prime C prime สีเหลืองไปแล้วอ่ะสีม่วงก็คือ A C D แล้วมันก็ อันนี้คือสีส้ม ตรงนี้คือสีส้ม ตรงนี้คือสีเหลือง A C D คือสีม่วง และก็เลือกหนึ่งในสอง เลือกมาหนึ่งในสอง เลือกหนึ่งจากสอง เลือกหนึ่งจากสอง คือมันต้องเลือกเนาะ อาจจะเลือกเป็นสีชมพูก็คือ B C D หรือจะเป็นสีฟ้าคือ A prime B D ก็ได้นะครับ เลือกสีชมพู หรือสีฟ้าก็ได้นะครับ แต่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า essential นะครับ มันต้องตัดตัวใดตัวหนึ่งออก เพราะว่ามันมีตัวหนึ่งอะครับ ที่มันแบบว่าซ้อนทับกันโดนซ้อนทับทั้งสองตัวคือเหมือนแบบว่า พื้นที่ของเราอะใช้ร่วมกับของคนอื่นทั้งสองสีอะทำให้แบบว่าของเราอะสามารถยุบพื้นที่ตรงนั้นทิ้งได้นะครับ ก็เลยสามารถแบบว่าอย่างฝั่งซ้ายอะยุบพื้นที่สีฟ้าทิ้ง ฝั่งขวายุบพื้นที่สีชมพูทิ้งนะครับ เวลาเขียน essential prime นะครับ เราก็สามารถเขียนได้เป็นสามตัวครับเหมือนเดิมนะครับ แต่สีฟ้ากับสีชมพูให้เลือกมาสีใดสีหนึ่งนะครับ เลือกหนึ่งจากสองนั่นเองครับ อันนี้คือวิธีการเขียน essential prime implicant ครับ